ว้าย
เสียอย่างเนี่ยเรียกเสียโค้ง
เสือโคร่งเสือโคร่งหรือไก่โต้กันแน่
เอื่นเสือเอื่นไก่ โคกกันสัน
เรียกสิงโตให้ฟังนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมเจ๊แพมสวัสดีครับ ทักทายเจ๊แพมครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เราพาป้ามาเจอเพื่อนที่นี่
นี่ นนเพื่อนกำลังนอนอยู่นู่นเลยเจ้าสล็อต ข้ามถนนทีนี่นอนรอแบบถ้าถึงฤดูผสมพันธุ์ในตัวเมียกำลังนั่งรออยู่กว่าตัวผู้จะไปถึงตัวเมียบอกว่ามึงไม่ต้องมาแล้ว <laughs> นอน
เอก ไม่ใช่สล็อตอันนี้มีขอ
นานเกินฮะ เอาเหรอ
สล็อตอยู่
แสดงว่าขอได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีอาเท่ครับ
ครับผม มื่อนี้คือเก่าครับผม
เออ
พาพี่น้องมาเที่ยวสวนสัตว์
ฮะ
มาดูเพื่อนนะครับผมมาเยี่ยมมาหยามหมู่นะครับผม
นี่ มากันหลายคนมากครับดูทริปใหญ่นี่ที่มาด้วยกันข้างหลังนี่คือ คนมาแต่ผล
เพิ่นมาของเพิ่นต่างหาก โอ้
เดี๋ยวผิดกฎนะครับเราต้อง
โอ้
หันออกก็
มื้อนี้บ่ได้ย่างธรรมดาเลยครับมื้อนี้
นะ
มีรถพร้อมรถส่วนโต
วันนี้เราขึ้นรถกอล์ฟมานะครับเหมารถกอล์ฟไป48ชั่วโมง
อันที่จริงแล้วพวกผมเป็นประธานบริษัท
นี่เดี๋ยวผมให้ดูรถกอล์ฟที่เรา เช่ามา2 ชั่วโมงนะครับ
เรียนสาวๆ
สาวๆก็กำลังนั่งถ่ายภาพ รถกอล์ฟอย่างสวยเลย สวัสดีประธานบริษัท <laughs> นี่นะครับรถกอล์ฟคันนี้ ว้าวสุดยอดมากเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับขับไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับจุดนี้เป็นจุดแรกที่เราจอดดูนกอันนั้นมันคือนกอะไรนะแพม เขาเรียกว่าตัวอะไรนะสีชมพูเนี่ย ฮะ ฟามิโก้นะครับมันคือนกใหญ่เป็นนกใหญ่ที่มีสองขาแต่ว่าบัดย่ามยืนขาเดียวด้วยพี่น้อง แน่นอนอีหลีครับอยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็นนกสีชมพูรักสวยรักงามกินน้ำไปซ่องกระจกไปผมกำลังเห็น กำลังเคยเห็นคือกัน นี่ไปที่ต่อไปกันเลยครับทุกคนโดยรถกอล์ฟ มันแล่นในแห้งไปไหนมามึงนี่ไหม
จะลองเหยียบ
เหยียบสุดเลยนะโอ้ยขวมบึ้มลงหนีซะแล้ว
วิ่งไปเลย
แหมภาพสวยมากเลยนะครับพี่ต้องเอาไปตั้งศูนย์ไม่ด้วยครับเด้อเดี๋ยวมึงเลื่อนตรงเนี่ยแต่ว่าพวกมาอะไรมันเลี้ยวทางขางเอียงแงงๆอย่างนี้ ตั้งศูนย์ไหมครับตั้งศูนย์ไหม โอ้ไปดีมากเลย
โหคนขับสุดยอดเลยค่ะ
Okay.
โอ้ ดูแล้วดูเป็นสีส้ม ช้างแอฟริกาจ้า
นี่เป็นจุดที่สองนะครับทุกคนที่เรามาดูกันวันนี้นะครับก็คือ สร้างตกลม <laughs> สร้างตกตม
ช้างตกมัน ไม่ใช่ตัวนั้นนะคะตัวนี้ค่ะ
อะไร มันคือเป็นสีสมไหม นี่ย่างเข้าไปแนมเข้าไปเบิ่งทางในทางโอ้สีมีกระโจมหลังบักไงไว้ให้สร้างอยู่นะครับย่ามฝนตกสินะมันสิปีนขึ้นไปอยู่ทางเทิง เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่ไม่ใช่เสียงสมเด็จ
เอาเหรอ
เหรอ ใช่เหรอ
เสียงสมเสียงนอกเจ้าขึ้นแนวขึ้นเทิง
ไปจากไผสิฮู้ว่าตัวใหญ่แล้วห้องเสียงหน่อยจังซี่เว้ย ตัวคือจังหมูนี่ห้องคือจังนกนี่เว้ย
นอกไหนวะ
ตัวนี้เป็น ตัวกินผึ้งเหรอ ตัวนี้คือตัวสมเสร็จนะครับฟังเสียงห้องไหม ห้องไม่อีกเบิ้งกันนะ ตัวมันใหญ่มากแต่เสียงร้องมันแบบมินิมอลมากอะตอนแรกนึกว่าแต่เสียงนกแงนหน้าขึ้นมองข้างบนนะ
น้องน่ารัก
มันคือสัตว์ที่ ผสมพันธุ์กันระหว่างหมูกับช้างนะครับได้ออกมาเป็นสมเสร็จ <laughs> บ่มีสาระอย่างเลยวะ <laughs> เปิดกุญแจแล้วหันไปทาง F F เดินหน้า N ว่าง R ถอยหลัง ครับขวาคันเร่ง ซ้ายเบรกมาเบิ่งแอดเทสิขับรถครับบัดนี้
เดี๋ยว ลองขับด้วยครับผมไม่เคยขับรถกอล์ฟเป็น
ขับรถกับค่อยๆเด้อค่อยๆเหยียบ เบาๆเด้อครับเบาๆเด้อ พุ่งลง <laughs> พุ่งลงไปอยู่น้ำสั่งแอฟริกาหมด
ไม่
แก้วแก้วแก้ว
ขอทายได้เหรอพี่น้องปั๊บ
ไปยาวเลยครับผมไปเบิ่งยีราฟ ตรงไปเลย
โอ้เดี๋ยว
เปลี่ยนเกียร์ ไปตัว F ครับไปตัว F
ละเอียดเนาะ
ไปเลยเหยียบไปเลย
ไปมาเดี๋ยวพี่น้องไปแล้วโอ้มันคือบ่หมุน
แก้ว ไปยาวไปซาซาเด้อครับซาซาเด้อ
ไปน้ำผมวะ
ไป
คนมื้อนี้ผมกะสิขับรถให้จานอามนั่งนะครับผม
รถกอล์ฟ
โอ้เป็นบุญเจ้าเลยได้เลยจาน ปกติผมไม่ขับรถให้ใครนั่งง่ายๆนะครับทุกคนเลย
นนสองสาวเดินไปรอเราอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ จุดถัดมาของเราครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้ยังวะ มันคือควายเงาใช่ไหม
อันนี้คือ ยีราฟนะครับผมภาษาอังกฤษว่ายีราฟภาษาไทยยีราฟ
จีราฟ ยีราฟ
ภาษาลาวก็เอิ้นหมาคอยาวนะครับผม
มาไงมาโมนี่กิน
นะครับ ยีราฟเป็นสัตว์ฤดูหนาวนะครับผมสังเกตง่ายๆเบิ่งปากมันเลียอยู่บ่เซาเลยนะครับ
ปากแตกนะมันปากแตก ต้นไม้เยอะสูงมานี่เห็นไหนมันจังสิกินใบถึงมาเนี่ย
นั่นแหละ
ยืดข้อเดินกับมาถึง
แต่ว่าย้ำ มันห่อนจะว่าเดียเลย
ยามมันห่อนมันโยมันสิเดหัวขึ้นไปเศร้าหมครับคันมันห่อน
เอา มาไปละ
แน่นอนดีหลีว่ะมันหลายแนวเนาะอยู่นี่นะครับ วันนี้นำทริปเที่ยวโดยเจ๊แพมครับถัดจากแอทเท
เดี๋ยวมาขึ้นเขา
เปิดขวาใช่
เขาไม่กล้านั่ง
แล้วก็
เปิดฝา
ใช่ แล้วก็บิดอันนั้นไปฝั่ง F แล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลย ลองกดดูค่อยๆเหยียบลงไปเรื่อยๆมันจะแป๊กนิดนึง ปลดอันนั้นไป F ก่อน
IF
นู่น นั่นแหละมันขับง่ายอยู่พวงมาลัยมันก็เบา มาครับยาวมาเลยครับ ค่อยๆเหยียบระวังรถข้างหลังด้วย
ยอดเลยครับ
ไปเลย ยาวไป
ก็ขี่กันฮะไป
ไปเลยไม่ต้องถ่าดอกวันนี้ไปเลย ขับเป็นเสยครับพี่น้อง ฝุ่นไปละว่าถ่าละ ปล่อยทิ้งเลยตอนนี้ได้เดินตาม เกิดยังเกิดว่า
อยากพูดว่าเกิดอย่างอื่นเมื่อข้างหน้าครับ
พอคน
กี่เมตรกี่เมตร
เจอคนเยอะๆเบรกใส่ว่าเหยียบ
ไม่ใช่
บ่
ใส่
เราเหยียบผิดเมื่อกี้เราเหยียบ
เป็นเบรก เหยียบกันเร่งใจ
คันเร่งเฉยเลยเว้ย ไม่ป้ามาค่ะ
เอากล้องลงพอดีเมื่อกี้ ตรงไหนอันนี้เราอยู่ที่ไหนแพม
อันนี้เราจะมาดูแรดค่ะ
เจอเพื่อน <laughs> มานะครับทุกคนก็คือตรงนี้เลยถ้ำเสือบุกถ้ำเสือวันนี้พาทุกคนมาบุกถ้ำเสือนะครับข้างในจะมีเสือโคก ว้าย
เสียอย่างเนี้ยเรียกเสียโค้ง
เสือโคกเสือโคกหรือไก่โต้กันแน่
เอื่นเสือเอื่นไก่ โคกกันสัน
เรียกสิงโตให้ฟังนะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดของเสือกับสิงโตนะครับ
ไหนมีอะไรให้ดูอีกตรงนี้
อาณาจักรผู้ล่า
นู้นเห็นไหมสีขาวๆลองเรียกเสือไหม ลอง
ไม่ใช่เสือเป็นสิงโต
แมวใหญ่เอาสิงโตเหรอ ลายอ่อน
มองไม่เห็น
ลายอ่อนๆเลยตอนนี้ดูตาน้องเยิ้มมากเลยนะครับ มองทะลุผ่านช่องเข้าไปดูตาน้องสิครับเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งจะเป็นอะไรนั้นตามกันไปเลยนะครับทุกคน เจ๊แพมถึงไหนแล้วตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย อันนี้คือที่ไหนครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่ชมอีแลนแล้วนะครับทุกคนดูเขามันสิเขามันสวยมากเลย เขามันโค้งแบบหมุนเป็นเกลียวเลยนะครับทุกคน มันใช้อะไรยืดอ่ะมันใช้อะไรในการยืดเขาให้มันโค้งแบบนั้น เป็นเองโดยธรรมชาติใช่ไหม สวยมากเลยนะครับ กับบรรยากาศชิวๆวันนี้ครับผมสีผ้าพี่น้องครับกระโดดข้ามจาก ฝั่งนี้ครับข้ามไปฝั่งพุ่นเพื่อที่สีไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้แล้ว ตรงนี้เป็นจุดจอดชมสัตว์ที่11นะครับทุกคน ลามา
ลามานี่
ตอนนี้ลาไม่มาแล้วลางง <laughs> ทำอะไรกันวะ
ลามา
เหมือนมันจะมานะเมื่อกี้แต่ว่ามันไปเจอตรงนั้นมันสูงนะครับ น้องก็เลยไม่กล้ากระโดดลงมาถ้าน้องบอกว่าน้องบอกถ้าน้องเป็นยีราฟน้องจะกระโดดลงมาแล้วอ้าวเกา งงลางง ลางง ลองเรียกนี่เฮ้ยมาแล้ว
มานี่มานี่
<laughs> มาจริงๆด้วย แล้วจะเอาอะไรให้น้องล่ะน้องมาถึงนี่แล้ว
ให้ทิปไป20
ให้ติปไป20บอกให้ไปซื้อขนมกินเองให้ตายเถอะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น <laughs> มันเดินมาขี้ใส่
อุ้ยน้องปวดฉี่
<laughs>
นี่
น้องปวดฉี่
อย่างน้อยก็ได้ท่าขี่
ไม่น่ารักเลยอ่ะดูอ่ะ
หายาก หายากมาก
มาโห
เดินมาเยี่ยวโอ้ เขาจะเยี่ยวเป็นที่เป็นทางนะครับทุกคนตรงนี้เวลาที่น้องปวดเยี่ยวนะครับจากการเฝ้าดูพฤติกรรมแล้วน้องก็จะ
น้องมาฉี่ตรงนั้น
มา ฉี่ตรงนี้ ทุกรอบเพราะว่า น้องเป็นสัตว์ที่รักสะอาดนะครับสังเกตได้จากขนเป็นลอนเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างหลังจากชมมา 322 ที่
สุดยอดเลยก็ว่า
สวยเหรอ เหนื่อย
แฮปมาก
ประทับใจในจุดไหนมากที่สุดนะแพม
ประทับใจจุดที่มีแรดน่ะ
ตรงนี้ให้
ได้เลย
มีสวนน้ำด้วยเขาให้ลงได้ใช่ไหมครับ
ลงได้แต่ตอนนี้เขาปิดชั่วคราว
ฝั่งทางซ้ายของเราทางนี้เป็นสวนน้ำ
เอาไปดูข้างหน้าทางโน้นหน่อย
ใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ เรามีโปรโมชั่นแวะอาบน้ำกับจระเข้
ซื้อให้เป็นถังเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
โปรโมชั่น
ตามพี่มาเนาะ
ไปตามพี่แพมไป เดินทางปลอดภัยไปกับเจ๊แพมครับ
ปลอดภัยมาเร็ว
ขับขี่ปลอดภัยจัดไปเลยครับสองพี่น้อง
ใส่หมวก หมุนยังไง
หมุนมาทาง F
หมุนยังไงหมุนแล้วลงก่อนได้ไหมเนี่ยถามว่าหมุนยังไง
อันนั้นอยู่แล้วเหยียบคันเร่งไปได้เลย เบาๆนะ
หัวอะไรด้วย
พวงมาลัยเช็คพวงมาลัยด้วย
เออต้องมีคนเหยียบเบรกให้เด้อให้เด้อให้เด้อแพม
ไปยาวไปค่อยๆ
อย่าหาเหี่ยว
ถ้าตกใจให้ยกเท้าออกไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น
อย่าหาเลย
ไปแล้วโชคดีนะทุกคน <laughs> เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ไปละให้เขาไปเถอะเราไม่กล้าไปเราเดินเอา